สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กีวีมาสอยมะม่วงครับ
จะทำอะไรนะ
มาสอยมะม่วง
จะไปสอยมะม่วง มะม่วงอกล่องไปสอยให้ย่าไปขาย
รถตั้งแต่ไปขนท่อแล้ว
สอยให้ย่าไปขาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า
อยากกินมะม่วง มะม่วง ครับ ใครอยากกินซื้อ ร้านกีวีได้ มะม่วง โลเท่าไหร่ล่ะ
มะม่วงอกล่อง ไปรีบไปให้พ่อเอาเทใส่ล้อ จอด ฮะ ลิงลูกมันหล่นไปทางนู้นไปดูซิมันแตกไหมไปดูซิเห็นไหม ย่าจะไปนาเอาข้าวไปส่งอา เห็นไหมลูก ในป่าหญ้าเห็นไหม
เราตอนนี้กำลังหามะม่วงอยู่ จะเห็นไหม คุณแม่สวัสดีค่ะผู้ชม
สวัสดีจ้า มาซอยบักม่วง ย่าจะไปขาย
ได้เยอะหรือยังครับ
ยังครับ รอเต็มล้อ ถอยครับ เทถ่ายต้นเท เทิบ
ตอนนี้กำลัง
แม่เฮ็ดได้วันนี้ แม่ก็เอาส้มตำอีกแล้วแม่ แล้ว มันไม่แน่นวะนี่ แล้วแม่บอกให้มันแน่น
นั่นพ่อยืนอยู่นั่นนะครับ
บอกเอาก็ได้เด้อครับ เข้ามาบริการขายถึงบ้านครับ แตงโมครับ แตงโมรถขายแตงโมครับ
เดี๋ยวกีวีซูมให้ อยู่ตรงนั้นแหละค่ะพ่อ
แตงโมครับแตงโมครับรถขายแตงโมแตงโมสีแดงหวานหวานครับผู้ใดอยากกินแตงโมเอิ้นเอาควักเอาครับเข้ามาบริการขายแตงโมให้ท่านถึงบ้านครับ
นี่
คุณลุงคุณป้าคุณอ้ายคุณน้องอยากกินแตงโมเอิ้นเอาควักเอาครับรถไปบ่ฮอดจอดกันบ่ถึงจะเอิ้นเอาควักเอาก็ได้เด้อครับ เข้ามาบริการขายถึงบ้านครับแตงโมครับแตงโมรถขายแตงโมครับ
โอ้ กีวีโอ้ ว่าท่านได้เกาะอยู่กับโลน
แตงโมครับแตงโมครับรถขายแตงโมแตงโมสีแดง
นี่ตอนนี้เราอยู่ สูง เห็นหลังคาข้างบนด้วยนั่นน่ะ หลังคาบ้านน่ะ คงจะเห็นได้ชัดว่าข้างล่าง เรายืนอยู่บนสูงมากข้างบนก็ จะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนโหมดก่อนให้มันสูง นี่มะม่วงของเรา จะมองไม่เห็นนั่นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เคยขายมานาน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าย่าอินตาย นี่นะร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว ที่เห็นอยู่ตรงนั้น
ที่สองของเรา พ่อสำนีก่อน มันสิขายบ่ท่าน ให้กีวีเขียนไปให้แม่ แม่จะไปเลี้ยงใส่อันนั้นไว้ ยายไว้ หมกม่วงของเฮา
7 9 7 8 56 7 9
แบ่งไปขาย เอามารอพักไว้ ให้มันใกล้จะสุกกะว่าใกล้จะสุกเอาไปขาย ย่าเอาไปขายแล้วรอบนึง มะม่วงเสร็จก็อาบน้ำมาทำงานการบ้าน พ่อกับลูก
เอาเลย เอาเร็วๆเขียนเขียนเขียนซื้อ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ พอกันไหม คลิปหน้าครับต่อไป
เอารีบๆทำการบ้านสวัสดีทุกท่านจ้ากีวีเฝ้าเหตุการณ์บ้านไปส่ง